โอเค อันนี้ก็ทดสอบนะครับนะการใช้งานต่างๆ นะครับ พอดีพี่ชายนะครับ เอา TANK-G นะครับมาให้ setup เข้าหน้าตู้แล้วก็ setup ให้เรียบร้อยแล้วก็จัดกีตาร์ไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนี่เลยครับ Schecter สีแดงโอ้โหสวยมากตัวนี้นะครับ setup ให้เรียบร้อยเลย นะครับผมนะฮะ โอเคมาทดสอบ กันเลยว่าตัวนี้นะครับใช้งานปกติเลยนะครับ นะครับแก๊กล่างแก๊กบน แก๊กผสม ตัวนี้นะครับจะมี เขาเรียกว่า volume นะครับแยกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องงงนะครับนะคือ วงจรของเขาเลยนะครับ ผสมมีอะไรพวกนี้นะครับนะก็ได้หมดและที่สำคัญคือตัด single coil ได้ด้วยนี่ นะครับ นี่นะครับโอ้โหก็เท่นะครับตัด single coil อย่างนี้นะครับอ่ะโอเคปิกอัพนี่แรงใช้ได้ โอเคครับผมใช้งานปกติเลยนะครับตั้งให้36เสียงโอ้โหคือแบบใช้งานกันจุกๆเลย แต่ละ preset ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ จัดไปครับผมนะเรียบร้อยนะครับ set up ให้เรียบร้อยแล้วก็ กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ TANK-G นะครับใครที่จะส่งมา set up ก็นี่ครับรอรับกลับได้เลยนะครับผมขออนุญาตอัดคลิปแป๊บเดียวแค่นั้นเองครับผมนะจะได้เป็นหลักฐานว่าเราได้ทำของคุณแล้วเราได้ set up แล้วถูกไหม โอเคครับผมนะมีของมาส่งพอดีเลยนะครับมาโอเคจัดไปขายจริงส่งจริงร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งจัดไปครับ